ผิดที่แล้วป่ะ
เป็นไง
เอ็งขึ้นข้างบนเถอะ
จะได้กิน <laughs> ชื่นใจ อิ่มแล้ว แค่นี้อิ่มแล้ว <laughs> เปลี่ยนที่นั่งด่วน <laughs> เต็มตู้เลย เห็นไม้น้อยๆเงี้ยแพงเด้อก็เหม็นถือด้วยนี่ แต่ก็ต้องกิน <laughs> เปลี่ยนที่นั่งก่อน
เหม็นเสื้อเสื้อเหม็นที่เมียเรา
เสื้อเราจะเหม็นเราต้องเปลี่ยนเสื้อเราจะได้เปลี่ยนเสื้อคือ ไหนวะเตาอยู่ไหนวะนู่น
คุณไม่หมวกอ่ะ
มันก็พอได้
ข้างในมันเป็นขนใช่ปะล่ะ
แล้วกูใส่หมวกยังไงใส่ตรงไหมเนี่ยตรงแล้วปิดหูแล้วเนาะ
ตรงแล้ว เออ
ไป ลาบูลาบูลาบูปุ๊บปูบู
คิตตี้สวยมากเลยข้างบนน่ะ
ทำนี้ทำนี้
ตัวละสิบเก้าหยวน
นี่ที่ควันท่วมหัวเมื่อกี้ นี่เลยที่ควันท่วมหัว นี่น่ากินไหมล่ะ
นี่เรามะนาวก็เขาอยู่มะนาวก็ไหน
ทางนี้แหละรับลม
เราชิมอะไรก่อนดี อันนี้คืออะไร
อันนี้อร่อย
ดูไม้
เฮ้ยอย่าดูถูกของเขาสิ
อือหือ
ไม่มีตะเกียบให้วะ
โคตรจะนุ่มอ่ะ
ใช่อร่อย
นุ่มมากแต่เค็มไปนะ
ใช่ วันนั้นกินแล้วไง
อืม มาถึงจีนกิน กินเห็ดปิ้ง
ว่าเราไม่ทำทำไม่ได้ไม่อร่อยแบบเนี้ย
อืม ผงมาล่าเขาคือแซ่บมาก
ถึงจะเป็นหมาล่าของมันเถอะ
อือหือ ลิ้นฉันเป็นควันไฟมาก
เค็ม ต้องกินนี่พริกนี่
ไม่เหมือนแก๊สเลยอะ
อืม ทาน สูงสูงดิเออนั่นเลยอันนี้ดีกว่า
ปิ้งกินอยู่บ้านก็ได้มั้งพริกนั่น
มีผงปะ มีผงแบบนี้ปะ
มาเราเป็นสิบกว่าบาท
เบอร์เนี่ยสองร้อยกินยังมาไหม
ฮะ
ก็สี่สิบหยวนเท่ากัน
แบบนี้สี่สิบหยวนสองร้อยบาทไทย My God My God
บ้านทำมันมาเสียบเด้ บ้านเราแบบนี้มัดหนึ่งนี่เท่าไหร่เธอว่าน่าจะหกสิบอยู่เด้
นี่ตัวไหน
หืม
กุ้งกี่หยวนนะห้าเหรอ
ไม่รู้
ที่ถามข้างก่อนห้าเนาะ อืมยี่สิบห้าบาท
บ้านเราก็ขายเท่านี้
ใช่เหรอ บ้านเราตัวยี่สิบเปล่า
อืม อืม ยี่ห้าสามสิบ
เห็ดเข็มทอง
พริกเขาอร่อย
อืมพริก พริกมะลามันอร่อย
อืม
อร่อย
อืม
หม้อต้องเข้าหม้อไหน
เราไปได้ลองหม้อตัวไหนเฮ้ยอันนี้คืออย่างไก่กะ
อืมไก่กับกระดูกมัน
ไก่ก็กระดูกอ่อน
อ๋ออ๋ออ๋อพี่กิน
อืม อืมแล้วใส่ฮะ
อืม
ไฟฟ้าความเร็วสูง
วิ่งทั้งคืนอะ
รอบสุดท้ายแล้ว
อือหือ
เหรอ
หมดห้าทุ่ม
อืม
ไฟฟ้าความเร็วสูงมันเป็นอะไรวะ
อาบน้ำแล้วใช่ไหมเนี่ย
ผมยัง
อาบรอสิบนาทีทำไมไม่อาบน้ำฮะ
ไม่ทัน